ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตในเรื่องที่เราทำน้ำยาสมุนไพรใช้เองในครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องอิ๋ง YouTube นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนท่านผู้ชมมาทำสบู่เหลวด้วยกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือเราซื้อมาจากทางร้านหนึ่งชุดนะคะ ทางร้านก็จะจัดให้นะคะ อันนี้คือ N25 ค่ะ ที่สำหรับมาทำสบู่เหลวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ในตัวองค์ประกอบมาด้วยกันค่ะ ME นะคะ นี่ ME ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกันเสียนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงข้นนะคะ ก็จะเรียกว่าผงข้นหรือว่าเกลือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผงฟองนะคะ สารเพิ่มฟองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหอมนะคะ น้ำหอมทางร้านเขาจัดมาให้ วันนี้ให้กลิ่นเมลอนมานะคะ นี่แหละคือส่วนผสม ถ้าเราไปซื้อทางร้านนะคะ ก็จะได้มาหนึ่งชุด ทีนี้ประสิทธิภาพในความบำรุงนะคะ ในตัวบำรุงนะคะ แล้วก็อันนี้คือส่วนผสมของอาอิ๋งนะคะ เราก็จะมีน้ำนะคะ น้ำเปล่า กวนด้วยกันอยู่ได้ประมาณ 2 ลิตรถึง 3 ลิตรนะคะ วันนี้เราก็จะกวนอยู่ประมาณ 2 ลิตรครึ่งนะคะ วันนี้ค่ะ อันนี้น้ำเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักมะเฟืองนะคะ อันนี้ 500 นะคะ เนี่ย ขวดน้ำดื่มบรรจุได้ นี่ไงนะคะ 600 กรัมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักมะขามว่านหางจระเข้นะคะ เราหมักทิ้งไว้ค่ะ เราเอามาทำสบู่มะขามนะคะ จะเป็นสบู่ก้อนหรือสบู่เหลวได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักมะเฟืองนะคะ ใส่ขวดน้ำกรองเรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้ก็จะเป็นว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้ก็น้ำว่านหางจระเข้ก็อยู่ประมาณ 30 กรัมนะคะ อยู่ประมาณแค่นี้ค่ะ คือเรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ กรองเอาฟองออกค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำนมข้าวนะคะ ไม่ใช่น้ำแช่ข้าวค่ะ คือข้าวเราเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมานะคะ แล้วก็ในส่วนผสมอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวบำรุงนะคะ มีแต่ตัวบำรุงทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ชะล้างได้ดีมากๆ ได้สะอาดหมดจดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนนะคะ ทำให้ผิวพรรณดีเต่งตึงนะคะ กระชับผิวกระชับนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่ ขมิ้นด้วยนะคะวันนี้ค่ะ แล้วก็จะใส่วิตามินอ ีด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมะพร้าวสกัดเย็นด้วยนะคะ อันนี้คือส่วนผสมตัวบำรุงหมดเลยนะคะ มันจะดีมากๆทำอาบแล้วก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วเราก็จะมากวนผสมกับที่ตัวครีมสบู่เหลวนะคะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นนะคะ ในการที่เราจะก่อนที่เราจะทำในตัวสบู่เหลวนะคะ เราเอาตัวนี้ค่ะ น้ำนมข้าวนะคะ แล้วก็จะมาผสมกับขมิ้นค่ะ แล้วก็คอลลาเจนนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็จะเอาไปกวนไฟแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่คอลลาเจนนะคะ อยู่ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ขมิ้นนะคะ อยู่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำผึ้งนะคะ อยู่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนผสมของน้ำผึ้งแล้วก็คอลลาเจนแล้วก็ขมิ้นนะคะ แล้วก็น้ำนมข้าวค่ะ เราขอไปตั้งไฟก่อนนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็จะมาเอาตัวนี้มาผสมกับผงข้นนะคะ ว่ามันจะละลายได้ไวขึ้นนะคะ อุ๊ย ให้มันโดนน้ำร้อนหน่อยนะคะ มันจะได้ละลายไวๆ ค่ะ ทีนี้นะคะ ตัวผงฟองเราก็ต้องละลายน้ำเหมือนกันค่ะ ก่อนที่เราจะกวนสบู่เหลวนะคะ เราก็ต้องมาละลายตัวผงข้นผงฟองก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเทเอาน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นั่นแหละค่ะ มาเทลงกวน ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกวนส่วนผสมตัวอื่นรอนะคะ ค่ะ แล้วก็ แกะถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เทเลยค่ะ N25 นะคะ เราเอา ตัว ME นะคะ เทกวนใส่ผสมไปด้วยกันค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เติมเกลือนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ เติมน้ำเกลือ น้ำผึ้งขมิ้นกันนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเทน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเทไปเรื่อยๆค่ะ น้ำสมุนไพรก็หมดไปแล้วค่ะ น้ำเปล่าก็หมดไป2ขวดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเอาน้ำว่านหางจระเข้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะเอา ว่านหางจระเข้นะคะ อ้าวค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำหมักมะเฟืองนะคะ ค่อยๆทยอยเทลงไปนะคะ เราไม่เทพร้อมกันจนหมดขวดนะคะ ค่ะกวนได้สักพักแล้วนะคะ แต่เขาก็จะเกิด ฟองขึ้นมาค่ะ เราก็จะใส่น้ำหมักมะขามน้ำผึ้ง ว่านหางจระเข้กันนะคะ ทีนี้ก็มาเติมค่ะ ทีนี้ก็มาเติม ผงฟองนะคะ ที่เราละลายน้ำไว้นะคะ แล้วก็กันเสียนะคะ 1,200 2,400 ค่ะ ทีนี้เราก็ เหลือ ค่ะ ค่ะก็ ค่ะทีนี้ก็เหลืออยู่ 3 ตัวนะคะที่เรายังไม่ได้ใส่ค่ะ น้ำมะพร้าวสกัดเย็น แล้วก็วิตามินอ e, ีแล้วก็ น้ำหอมนะคะ 3 อย่างค่ะ เราใส่ทีหลังนะคะ ให้ ทิ้งไว้พักสัก ค้างคืนไว้นะคะ ให้ฟองเขายุบตัวนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อย มาเติมวิตามิน ต่างๆลงไปเพื่อความชุ่มชื้น บำรุงผิวค่ะ นี่น่าใช้มากๆเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามา รอนะคะ ให้ฟองเขายุบตัวก่อนค่ะ ปิดไว้ก่อนนะคะ ค่ะทีนี้นะคะท่านผู้ชม ฟองก็ละลาย ระเหยใกล้จะหมดแล้วนะคะ ปกติก็ต้อง ให้หมดมากกว่านี้นะคะ ทีนี้ก็จะรีบนิดนึงนะคะ ก็เลยมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะเนี่ย ทีนี้อันนี้เป็นสีของขมิ้นนะคะ เดี๋ยวจะตักให้ดูค่ะ ค่ะ นี่ตอนนี้ในปัจจุบันนะคะจะเป็นสีของขมิ้นค่ะ ทีนี้เราก็มาแต่งสีนิดนึงนะคะ ด้วยสีอาหารค่ะ นี่เลยเราผสมกับน้ำไว้แล้วนะคะ เราก็สามารถ เอาเพียงเล็กน้อยค่ะนะคะ ค่อยๆลงไป ผสมกับน้ำแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ ไม่ต้องเอามาก ต้องเข้มข้นมาก ค่ะ นี่ก็ หัวน้ำหอมนะคะ ตามใจชอบ ชอบกลิ่นไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกลิ่นของเมลอนนะคะ ใส่ด้วยกันไป1ขวดเลยค่ะนะคะ ทีนี้ก็วิตามินอ e นะคะ วิตามินอ e เราก็ใส่ไปด้วยค่ะบำรุงผิวนะคะ ถ้าเราทำใช้เองเราก็อยาก ใส่มากน้อย มันจะเป็นเหนียวๆข้นๆนะคะ เราซื้อมาเป็นขวดนะคะ เราก็จะใส่อยู่ประมาณ 1 กรัมนะคะ เพราะว่าเราใส่ในตัวสูตรบำรุงผิวพรรณหลายตัวมากค่ะ เราก็เลย เพราะว่า นมข้าวก็ มีวิตามินอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะ อุ้ย ลงหมดขวดเลย เยอะไปไม่เป็นไรนะคะ เยอะไปหน่อยเมื่อกี้นี่ เป็นเหนียวเหนียวนะคะ วิตามินอีเหนียวมากเข้มข้นนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มในตัวของน้ำมะพร้าวสกัดเย็นอีกนะคะ เพราะว่าทำน้ำมะพร้าวสกัดเย็นนี้ขวดนี้นะคะ สามารถกินได้ทานได้ค่ะ สามารถทานได้นะคะ เราก็จะใส่อยู่ประมาณ 1 กรัมค่ะ เยอะพอสมควรนะคะ ทีนี้เราก็มากวนเข้าหากันค่ะ นี่คือในการที่เราทำสบู่เหลวใช้เองนะคะ ก็คือตามใจเราเลยเราอยากได้วิตามินตัวไหนนะคะ มาผสมนะคะ หรือไม่มีครบเลยก็ได้ อันนี้สามารถล้างหน้าล้างอาบทั้งตัวได้เลยนะคะ ล้างหน้าอาบตัวได้หมดเลย เพราะว่าเราสูตรบำรุงผิวพรรณหมดเลยนะคะ นี่ทีนี้เราก็จะอยู่ในขั้นตอนที่บรรจุภัณฑ์ใส่ขวดนะคะ น่าใช้ค่ะ นี่เลยนะคะทำใช้ได้เลยค่ะอ๋อเสร็จแล้วค่ะ สุดยอดเลยนะคะ สบู่เหลวค่ะ แค่จับก็นุ่มชุ่มชื้นแล้วนะคะ เวลาเราอาบแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นค่ะ สะอาดค่ะ สะอาดดีนะคะค่ะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาทำสบู่เหลวใช้เองนะคะ ใช้ดีบอกต่อจ้า ค่ะ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอาอิ๋งด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ